เรื่องเสี่ยแป้งขอตามต่อนิดนึงนะฮะเพราะวันนี้ช่องแปดเป็นที่แรกที่เราได้หลักฐาน นาทีที่ กรณีของบุคคลซึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะขอดูชื่อก่อนตัวละครเยอะเหลือเกินเนี่ยนะฮะเออ
ค่ะ สุรเชษฐ์ไหมคะ
เออสุรเชษฐ์จ้ะใช่จ้ะสุรเชษฐ์ขอย้อนภาพคุณสุรเชษฐ์ก่อนก็แล้วกันตอนที่เขาไปโดนค้นบ้าน
ค่ะ อ่า
และไปเจออาวุธปืน
ค่ะ
ประเด็นเนี่ยอย่างที่เราได้นำเสนอไปเนี่ยคุณผู้ชมครับวันนี้เป็นหลักฐานครั้งแรกเลยก็คือว่า
อืม
เราไม่เคยเห็นว่าแป้งเนี่ยขึ้นรถใครแล้วหนียังไง
ค่ะ
เปิดภาพสุรเชษฐ์ตอนที่โดนค้นบ้านมาหน่อยนะครับเพราะสุดท้ายวันนี้คุณผู้ชมฮะพอคุณสุรเชษฐ์เองเนี่ยเขาน่าจะได้รับการปล่อยตัวออกมาถูกไหมฮะ
ค่ะ
และหลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ถามว่าเส้นทางการหนีเนี่ยที่วันนี้เราไปได้หลักฐานสำคัญมามันเกี่ยวพันยังไงเผื่อใครไม่ได้ดูตอนช่วงลุยหนึ่ง ผมย่อสั้นๆ ตำรวจเนี่ยเข้าไปพบว่าคุณสุรเชษฐ์เนี่ยไปเกี่ยวพันก็คือว่าขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปรับแป้งหลังจากแป้งลงมาจากเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะก็คือตรงบริเวณเส้นทางบ้านป่าพงและหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาแป้งเนี่ยมาส่งขึ้นรถเก๋งแถวเลขสามก็คือหน้าวัดพรุในขาว
ค่ะ ค่ะ อืม
โดยวันนี้เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะมันก็ทำให้ทางด้านของทีมข่าวเองเนี่ย เราก็เลยไปตรวจสอบ
ค่ะ
จนในที่สุดเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไปได้หลักฐานสำคัญมาขอไล่ทีละตัวเลยนะฮะนั่นก็คือตอนที่จะไปเกี่ยวพันกับแป้งกับสุรเชษฐ์ยังไงเอาตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งเนี่ยเข้าใจว่าเป็นรถเก๋งที่เข้ามารอรับเสี่ยแป้ง
ค่ะ
ก่อนที่จะถ่ายเทจากมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
อ่านี่ขึ้นมานะฮะเห็นไหมฮะเปิดเต็มๆเลยก็ได้ครับนี่ตัวที่หนึ่งคุณผู้ชมฮะนี่คือรถต้องสงสัยซึ่งตำรวจเองเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลตรงนี้มารถคันนี้ถูกระบุว่าหลังจากที่เสี่ยแป้งลงจากมอเตอร์ไซค์แล้วต้องขึ้นรถคันนี้แต่วินาทีที่เราได้มาเนี่ยตอนนี้แป้งยังไม่มานะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่
แต่รถเก๋งเหมือนมารออยู่แล้วคุณผู้ชมฮะหลังจากนั้นพอรถเก๋งมารอเสร็จสับปุ๊บกล้องตัวถัดมามันจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave สีดำซึ่งตำรวจคาดว่านี่คือของนายสุรเชษฐ์ขับมาก่อน
ค่ะ
ขับมาก่อนนะฮะ โดยเบื้องต้นเนี่ยคุณผู้ชมฮะ หลังจากนั้น ถัดมาเลยเนี่ยเข้ากับว่าสุรเชษฐ์เหมือนกำลังจะมารออะไร
ใช่
ในวงจรปิดตัวนี้คือห้าทุ่มยี่สิบเจ็ดและหลังจากนั้นเราจะเห็นอีกรอบหนึ่งคือสุรเชษฐ์วนมาอีกครั้งหนึ่งห้าทุ่มสี่สิบสามโดยตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าสุรเชษฐ์เนี่ยเหมือนกับมายืนรอแล้วก็ส่องไฟ
อืม
ตัวถัดมานะฮะนี่นี่ฮะเห็นไหมฮะนี่ ต่อสิครับเมย์อ่ะขอดูตรงนี้ก่อนอันนี้สำคัญ
เหมือนกับว่าสุรเชษฐ์เนี่ยส่องไฟหาอะไรบางอย่างข้างทางสองฝั่งค่ะแล้วก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเข้าไปเส้นทางที่น้ำตกหม่อมจุ้ยอีกรอบหนึ่ง
อ๋อเพราะว่าแป้งกำลังจะลงเขา
ใช่กำลังจะลงเขามาจากน้ำตกหม่อมจากทางด้านของเอ่อบ้านป่าพง
เออเออเออ
ลงมาด้านล่างเนี่ยนะคะก็ต้องใช้เส้นทางคือไม่เดินเท้าก็คือขี่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นไอ้จุดที่ทางด้านของสุรเชษฐ์ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปรับเพราะตอนนั้นน่ะตรงนั้นน่ะถนนน่ะรถเข้าไม่ได้
อ๋อ
สักพักเนี่ย วงจรปิดตัวถัดมาก็จะเห็นรถของสุรเชษฐ์ตอนก่อนเที่ยงคืนนะคะก็คือห้าทุ่มห้าสิบสี่นาทีมีคนซ้อนท้ายกลับมาด้วยละคราวนี้
แสดงว่าออกจากน้ำตกแล้ว
รับเสี่ยแป้งออกมาแล้ว
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพสำคัญที่สุดเลยเพราะเราไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนถูกไหมฮะเราก็เห็นแค่ในรถแต่ตำรวจกำลังบอกว่านี่คือชิ้นหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ชมดูตรงนี้ชัดๆเพราะ
อืม อืม อืม
จะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเอาจริงคือเราต้องให้ความเป็นธรรมพี่สุรเชษฐ์ด้วยนะถูกปะ
ค่ะ
เพราะเมื่อวานนี้พี่เขาถูกค้นบ้านและไปเจอเรื่องอาวุธปืนและพี่ได้ออกมาเรียบร้อยแล้ว
อืม ใช่ค่ะ
แล้วสื่อบางสื่อเขาได้สัมภาษณ์มาด้วย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่ได้อะไรหรอกแต่บังเอิญว่าพอภาพนี้มันตูมออกมาปั๊บพี่สุรเชษฐ์แกปฏิเสธ
ใช่ค่ะ
ว่าแกไม่รู้จักเสี่ยแป้ง
อืม
และแกก็บอกแกไม่ได้พาแป้งไปไหนเลย ช่องแปดดันไปเจอภาพนี้เข้า
ค่ะ
และต้องขอบคุณตำรวจผมขึ้นไทม์ไลน์ค้างเอาไว้กับภาพนี้ก่อนนะทีมงาน คุณผู้ชมครับภาพนี้กำลังถูกระบุว่ากำลังจะเอาแป้งไปขึ้นรถเก๋งเพราะเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ารถเก๋งมารอแล้วนึกออกใช่ไหมฮะและหลังจากนั้นคุณผู้ชมดูไทม์ไลน์ไล่มานะฮะจากเลขสามก็จะไปเลขสี่เก๋งก็จะไปสตูลและสตูลก็จะมีกระบะมารับถ่ายอีกทอดหนึ่งและในกระบะก็จะถูกระบุว่าเป็นฮัสซันและคราวนี้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นที่เป็นสี่คนเมื่อวานนี้ที่โดนจับอ่ะคุณผู้ชมฮะและหลังจากนั้นก็ถูกถ่ายไปที่ท่าเรือ ก็คือบ้านบากันโต๊ะทิศจังหวัดสตูลและสปีดโบ๊ท
ค่ะ
ข้ามไปที่อาเจอินโด
อืม
พอภาพนี้ถูกเปิดเผยออกมาปรากฏว่าเราไปที่บ้านของคุณสุรเชษฐ์จริงๆต้องขอบคุณคุณแม่ด้วยเห็นบอกว่าคุณแม่เนี่ยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเลยแต่เกิดเรื่องไม่คาดฝันฮะหลังจากช่องแปดได้ภาพนี้มาเรื่องไม่คาดฝันคือสุรเชษฐ์ป่วย
ค่ะ ค่ะ
เกิดสุรเชษฐ์ป่วยถามว่าเกิดอะไรขึ้นอเมเล่าให้ฟังหน่อยสิพอเราไปที่บ้านคุณสุรเชษฐ์เกิดอะไร
คือ ทีมข่าวของเรานะคะก็คือน้องโป้งพงศพัฒน์ไปที่บ้านของสุรเชษฐ์ปรากฏว่าสุรเชษฐ์ถูกสะเก็ดไฟจากการเชื่อมเหล็กเข้าตาไข้ขึ้นสูงพูดคุยไม่ได้ค่ะ
เอ้า ขอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวทีมงานเปลี่ยนภาพขวามือนะฮะ แล้วขึ้นภาพที่บ้านเลย คู่กันกับวงจรปิด ประเด็นก็คือวันนี้เราไปบ้านคุณสุรเชษฐ์ที่ป่าบอน ต้องขอบคุณทางครอบครัวนี่ฮะคุณผู้ชมฮะ เพราะเรากำลังถามบอกพี่เฮ้ย อยู่ๆเนี่ยมันมีภาพนี้ที่ช่องแปดได้มา
อืม
แล้วอุ้ยพี่เขาเฮ้ยคอเขาเป็นอะไรอะเมเขาก็
โอ้
โทษนะวันนี้แกให้สัมภาษณ์ช่องอื่นเนี่ยแกแข็งแรงอยู่เลยอะ
ค่ะใช่
ปรากฏว่าหลังจากเราออกอากาศปั๊บเรากลับไปบ้านแก แกป่วยกระทันหัน
เนี่ยเหมือนเช็ดตาปิดตาให้เนี่ยค่ะ
เฮ้ย โอ้ยตายแล้ว
เพราะว่าแกไข้ขึ้นสูงเห็นบอกว่าแกพยายามจะลุกขึ้นมาคุยแต่คุยไม่ไหว
คุณผู้ชม ใช่ใช่ใช่เห็นบอกว่าสะเก็ดไฟเข้าตาแกนะฮะ
ค่ะ
โอ้ยอันนี้เห็นใจอันนี้เห็นใจจากใจจริงเลย
อืม
แล้วอยู่ๆไข้ขึ้นสูง คุณแม่เนี่ยต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งคุณแม่บอกได้เดี๋ยวแม่จะไปตามน้องเขาให้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะภาพช่องแปดได้มาแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
คุณแม่กอดใช่ไหม
อันนี้ภรรยาค่ะที่เฝ้าไข้อยู่ใช่ค่ะ
เอาภรรยา แล้วเห็นบอกว่าคุณสุรเชษฐ์พยายามจะลุกมาคุยแต่ลุกไม่ไหวภรรยาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันบอกทีมข่าวช่องแปดเดี๋ยวขอเป็นพรุ่งนี้ได้ไหม
อืม
เพื่อจะได้ชี้แจงเรื่องราวทั้งหมด
ค่ะ
ว่าเอา อยู่ๆทำไมมันมีภาพนี้หลุดออกมาในวันที่ตำรวจเขาระบุว่าแป้งลงเขาแล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ ก็ขอให้พี่หายไวๆอันนี้เป็นห่วงจริงนะไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้เลยผมก็เลยจะให้ทีมงานเขาเนี่ยไปไล่ไทม์ไลน์มาว่า มันลำดับเหตุการณ์คู่ขนานกันยังไงถึงได้ภาพสำคัญตัวนี้มาแล้วคุณผู้ชมจะได้เห็นหลักฐานที่มันชัดขึ้นถ้าเราไล่อย่างละเอียดเลยนะฮะคู่กับไทม์ไลน์เลยวงจรปิดตัวนี้แหละฮะ ประเด็นก็คือเราลองดูจากวงจรปิดแบบละเอียดเลยเม
ค่ะ
เก้าพฤศจิกวันปะทะคือแปด
ค่ะ อืม
แล้วหลังจากเก้าพฤศจิกเนี่ยเพราะก่อนนี้เรามีข่าวว่าช่วงเก้าสิบเนี่ยคือช่วงที่แป้งกำลังจะหนีข้ามจังหวัด
ค่ะ
เท่ากับว่าวันที่เก้าหลักฐานใหม่ที่เราได้มาเป็นครั้งแรกก็คือรถเก๋งกำลังมารอแล้ว
ใช่
คำถามคือใครประสานรถเก๋ง
อืม
อันนี้แหละน่าคิดเพราะเข้าพื้นที่ลงมาแล้วเรียบร้อยเลย
ค่ะ ค่ะ
และอย่าลืมนะคุณผู้ชมฮะตอนปะทะวันที่แปดเนี่ยเขาบอกสัญญาณบนเขาตอนนักข่าวขึ้นมามันไม่มีมือถือเม
อืม อืม
แล้วทำไมแป้งมันสามารถหารถมารอได้
อืม
อันนี้แหละฮะมันแปลกที่สุดเลยต่อครับเม
ค่ะ คือเก้าพฤศจิกที่บอกว่าตามวงจรปิดที่เราเห็นเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะรถเก๋งวีออสสีดำมาวนก่อนเนี่ยคือเวลาห้าทุ่มยี่สิบของวันที่เก้าหลังจากนั้นเนี่ยเจ็ดนาทีต่อมาเท่านั้นเองค่ะก็จะเห็นมอเตอร์ไซค์ของนายสุรเชษฐ์เนี่ยขับผ่านไปทางน้ำตกหม่อมจุ้ยคือเหมือนกับกำลังจะไปแล้วแหละ หลังจากนั้นค่ะห้าทุ่มสี่สิบสามนาทีไอตอนที่นายสุรเชษฐ์ส่องไฟที่หน้าวัดก่อนจะขี่ไปน้ำตกหม่อมจุ้ยเนี่ยก็คือหลังจากที่ขี่ผ่านไปประมาณสิบห้านาทีแล้วสุดท้ายเนี่ยตอนที่เห็นภาพเสี่ยแป้งนั่งซ้อนท้ายสุรเชษฐ์มาก็คือก่อนเที่ยงคืนเพียงแค่หกนาทีเท่านั้นคือห้าทุ่มห้าสิบสี่ค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ย เราก็เลยไปที่หน้าวัดพรุในขาว
ค่ะ อืม
จุดที่หลักฐานสำคัญตัวนี้มันทำให้เห็นว่าถ้าตำรวจไม่มีอะไรผิดตำรวจก็แสดงว่ามีหลักฐานถึงไปจับจริงๆถูกไหมฮะ
อืม
ช่องแปดลงไปที่หน้าวัดพรุในขาวครับแต่วันนี้เราลงไปเนี่ยคือน้องน้องนฤทธิ์
อืม
ลงไปเนี่ยตอนตอนดึกแล้วคุณผู้ชมฮะเพราะหลังจากได้หลักหลักฐานตัวนี้มาเลยเลยลองย้อนกลับไปดูเนี่ยนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยนี่พอลงไป
อืม ค่ะ
เอาจริงแทบมันแค่มีไปสองทางใช่ป่ะไม่งั้นกล้องจะจับไม่ได้หรอกใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ เนี่ย
และยังไงนะมีคนเขารู้หรืออะไรยังไงไหมหรือเขาจำไม่ได้แล้วแหละ
คือ ทีมทีมข่าวเราไปสำรวจเส้นทางค่ะคุณผู้ชมคะว่าเส้นทางที่เดินทางจากน้ำตกหม่อมจุ้ยหรือว่าหมู่บ้านป่าพงลงมาเนี่ยถึงจุดที่บริเวณวัดพรุในขาวเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ระยะทางเท่าไหร่ปรากฏว่าเราดูแล้วเนี่ยถ้าจากหมู่บ้านป่าพงที่เสียแป้งลงมาแล้วมามาจุดทางด้านของวัดพรุในขาว
อืมอืม
ที่วงจรปิดจับภาพได้เนี่ยมันใช้เวลาเดินทางสิบห้านาทีกับระยะทางสิบสองกิโลเมตร ซึ่งถ้าจะเปรียบเทียบกับวงจรปิดเพจเมื่อสักครู่เนี่ยที่บอกว่าสุรเชษฐ์เนี่ยส่องไฟ หาของที่บริเวณตรงข้ามกับวัดเนี่ยซอยวัดเนี่ยตอนห้าทุ่มสี่สิบสามนาที กับตอนเห็นเสี่ยแป้งนั่งซ้อนท้ายมาคือห้าทุ่มห้าสิบสี่ก็ต่างกันแค่สิบเอ็ดนาทีก็เวลาประมาณเดียวกัน
อ๋อเหรอ
อืมเนี่ยค่ะ
ถูกต้องเลย
อ๋อ
เพราะว่าคุณผู้ชมฮะในวงจรปิดอ่ะเดี๋ยวให้เมย์ชูตัวนี้สักนิดหนึ่งคู่ขนานกับนี่ที่เมย์กำลังบอกเพราะว่าวันนี้ไทม์ไลน์วงจรปิดกับไทม์ไลน์หนีเนี่ยเดี๋ยวเราจะประกบคู่กันเลยนะฮะอ่าต้องคู่กันกับเส้นทางแล้วคุณผู้ชมจะแบบเฮ้ย
ค่ะ สองช่องสุดท้ายอะค่ะ
ตำรวจก็แม่นเหมือนกันนะถ้าไม่มีอะไรคาดเคลื่อนตามนี้
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะขึ้นคู่กันเลยนี่มาแล้วฮะคุณผู้ชมลองดูเพราะเมื่อกี้เลขหนึ่งเนี่ยคือแป้งก็ต้องลงมาจากเขาก่อนเดินเจ็ดกิโลเลขหนึ่งนะฮะทางซ้ายมือแล้วเขาต้องเข้าบ้านป่าพงถูกไหม
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะรอขึ้นมอเตอร์ไซค์ของสุเชษฐ์เพื่อไปวัดไปวัดเพื่อจะไปรอขึ้นเก๋งเลขสาม
ใช่ใช่ค่ะ
แล้ววงจรปิดขวามือมันจะเห็นว่ารถมอเตอร์ไซค์เหมือนจะวิ่งไปที่
จากบ้านป่าพงหมายเลขสองเนี่ยมาที่หมายเลขสามคือหน้าวัดพรุในขาวอย่างที่เราทำไว้ทางด้านซ้ายมือพื้นแดงเนี่ยนะคะคือสิบสองกิโลเมตรสิบห้านาที
เออ
ซึ่งถ้าดูตามกล้องวงจรปิดที่เราทำไทม์ไลน์ขวามือเนี่ยจะเห็นว่าช่องที่สามที่สี่เนี่ยเขาใช้เวลาเดินทางสองจุดเนี่ยสิบเอ็ดนาที
เออ ก็พอๆกัน
ก็พอๆกัน
คำถามก็คือพี่สุเชษฐ์ต้องอธิบายอีกแล้วหรือไม่ว่า ขับรถไปไหน
อืม
แล้วทำไมตำรวจเขาถึงระบุว่ามันมีการไปรับเสี่ยแป้งด้วยระยะทางสิบสองกิโลเมตร
เป็นเสียแป้ง อืม ค่ะ
ซึ่งระยะเวลาสิบสองกิโลเมตรเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นทางซ้ายมือนะฮะเลขสองกับเลขสามเนี่ย มันพอๆกับวงจรปิดทางขวามือเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตอนประมาณห้าทุ่มสี่สิบสามกับห้าทุ่มห้าสิบสี่
ใช่ค่ะ
นี่ละฮะ
อืม
ขณะที่วันนี้พี่สุรเชษฐ์ป่วยเดี๋ยวให้พี่รักษาตัวก่อนแล้วพอเราไปที่หน้าวัดพรุในขาววันนี้คุณผู้ชมฮะเราก็ลองไปสำรวจก็ทราบว่าเอาจริงชาวบ้านเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอกถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม
วงจรปิดที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นเพราะส่วนใหญ่ถ้าคุณผู้ชมดูจากสภาพวัดกับวงจรปิดเลยฮะจะพบว่ามันคือช่วงเวลากลางคืนทุกคนเนี่ยเขาหลับกันหมดแล้ว
อืม ค่ะ
แล้วบ้านช่องห้องหับเนี่ยมันก็จะมืดตึ๊บแบบนี้แหละ
อืม
นี่ฮะแต่จากหลักฐานก็เป็นไปตามที่เล่าให้ฟัง